สวัสดีครับกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการถ่ายทอดสดตอนเวลา 4 โมงเย็นนะฮะเราก็จะมาสรุปภาพความเคลื่อนไหวล่าสุดทั้งในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าที่อยู่ในตลาด TFEX นะฮะวันนี้ก็ดูเหมือนว่าทิศทางของตลาดหุ้นกลับมามีแนวโน้มที่เขียวสดใสอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยดัชนีเซ็ตแล้วก็เซ็ต50เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็แกว่งอยู่ในแดนบวกตลอดชั่วโมงการซื้อขายเลยนะฮะจนตอนนี้เนี่ยเซ็ตก็ยังบวกอยู่ประมาณขออภัย 41.35 จุดอยู่ที่ 1,377.07 จุดส่วนเซ็ต50ก็บวกอยู่ประมาณ 32 จุดนะอยู่ที่ 930.35 จุดก็ดูเหมือนว่าจะปรับตัวขึ้นตามทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า นักลงทุนมีความคาดหวังนะฮะเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการที่ทางธนาคารกลางเนี่ยอาจจะมีการออกนะฮะมาตรการผ่อนคลายทางการเงินหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ โดยในคืนนี้เนี่ยตอนเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งตามเวลาในบ้านเราเนี่ยจะมีการ จัด video conference ของกลุ่ม G7 นะฮะก็คือจะมีสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศแกนนำที่จัดในเรื่องของการทำ video conference นะฮะกับประเทศสมาชิกในกลุ่ม G7 นะฮะแล้วเขาก็มีการคาดหวังนะฮะว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยซึ่งจะมีทางรัฐมนตรีคลังแล้วก็ ประธานธนาคารกลางของกลุ่มประเทศ G7 เนี่ยเข้าร่วมประชุมเนี่ยหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยน่าที่จะมีการออกมาตรการออกมาในเรื่องของการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจน่าจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะฮะอย่างที่เราทราบกันดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยมันยังลุกลามไปในหลายๆประเทศทั่วโลกนะฮะ ทั้งในส่วนของตัวเกาหลีใต้ในส่วนของอิหร่านหรือแม้แต่ในสหรัฐเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะฮะ ถึงแม้ว่าในจีนเนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะฮะยอดของผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงแต่นอกประเทศจีนเนี่ยสถานการณ์มันยังไม่ค่อยดีนะฮะก็เลย มีความคาดหวังว่า ทางธนาคารกลางหลายๆประเทศเนี่ยน่าที่จะมีการออกมาตรการมากระตุ้นเศรษฐกิจนะเดี๋ยวเราคงต้องดูกันว่าการประชุมกลุ่ม G7 ในวันนี้เนี่ย มันจะมีมาตรการอะไรออกมาไหมหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลองติดตามดูกันแล้วกันนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนต่อตลาดในวันพรุ่งนี้ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่า ประชุมเสร็จในวันนี้แล้วยังไม่ได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมานะอาจจะมีแรงขายออกมาในวันพรุ่งนี้ทำให้ดัชนีมีการย่อตัวลงมาแต่ถ้าเกิดว่ามีมาตรการอะไรออกมาก็อาจจะทำให้พรุ่งนี้ตลาดวิ่งต่อได้เหมือนกันนะก็ เป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดมีความผันผวนได้นะในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่ายังไงคงยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดอยู่นะช่วงนี้ถึงแม้ว่าตลาดจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้ก็จริงแต่สถานการณ์ยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะฮะแล้วก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายเยอะที่สุดในวันนี้ว่ามีตัวไหนบ้างนะฮะตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวแบมนะฮะล่าสุดก็ปรับตัวขึ้นมานะฮะอยู่ที่ 24.30 บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว CPO ก็ขยับขึ้นมานะฮะล่าสุดอยู่ที่ 69.75 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปตทนะฮะปตทก็ขยับขึ้นมาล่าสุดอยู่ที่ 40.50 บาท AOT นะ AOT ก็ ปรับตัวขึ้นมานะล่าสุดอยู่แถวๆบริเวณ 62.50 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Advance ล่าสุดก็อยู่แถวๆ200 บาทนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า 5 หลักทรัพย์ที่มี volume เยอะที่สุดในวันนี้ก็ เป็นตัวที่มี Market Cap ใหญ่แล้วก็ปรับตัวขึ้นด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ทำให้วันนี้ดัชนีบ้านเราก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะฮะ Series H20 ล่าสุดก็อยู่ที่ 927.30 จุดนะฮะบวกขึ้นมา 34 จุดนะฮะ ก็ วันนี้ดูเหมือนว่าตัว ฟิวเจอร์เนี่ยจะบวกขึ้นได้มากกว่าตัวเซ็ต50นะฮะถ้าดูส่วนต่างนะฮะระหว่างตัวฟิวเจอร์กับตัวเซ็ต50เนี่ยนะฮะจะพบว่า ถึงแม้ว่าวันนี้ตัวฟิวเจอร์อาจจะปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าเซ็ต50ก็ตามแต่ส่วนต่างยังค่อนข้าง เยอะอยู่นะฮะตอนนี้ซีรีส์ H เนี่ยเทรดต่ำกว่าเซ็ต50อยู่เกือบ4จุดเลยนะฮะ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยตัวฟิวเจอร์ยังไม่ได้วิ่งเข้าไปใกล้ตัวเซ็ต50สักเท่าไหร่นะฮะก็ เป็นสิ่งที่นักลงทุนยังคงต้องติดตามกันต่อในช่วงนี้นะถึงแม้ว่าภาพของตลาดจะ กลับมามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะฮะแต่การเข้ามาเก็งกำไรก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังนะช่วงนี้เราก็แนะนำให้เก็งกำไร ภายในวันไปก่อนนะฮะก็ถ้ามีจังหวะในเรื่องของการทำกำไรก็ปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าแนวโน้มยังไม่ได้ชัดเจนเลยสักทีเดียวว่าตลาดจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีกำไรก็ปิดทำกำไรออกมาก่อนถ้าเกิดว่าใครเข้าไปเก็งกำไรด้วยการเปิดสถานะลองในวันนี้เนี่ยนะยังไงก็อย่าลืมนะทยอยปิดทำกำไรออกมาแล้วก็ต้องวางในส่วนของเงินหลักประกันเผื่อไว้ด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดแกว่งผันผวนค่อนข้างแรงขึ้นลงวันละหลายๆจุดเพราะฉะนั้น การวางเงินหลักประกันเผื่อไว้ก็ช่วยนะในเรื่องของการ ที่นักลงทุนเนี่ยจะสามารถรองรับความผันผวนที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าวางเงินหลักประกันเผื่อไว้นะฮะ ในส่วนของตัวราคาทองคำ นะครับราคาทองคำก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะฮะล่าสุดอยู่แถวๆบริเวณ 1,595 เหรียญต่อออนซ์หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เจอแรงขายออกมาค่อนข้างรุนแรงนะฮะราคาก็หลุดแถวๆบริเวณ 1,600 เหรียญลงมาตอนนี้ก็ค่อยๆขยับกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,600 เหรียญได้หรือเปล่านะฮะประเด็นสำคัญใน วันนี้ที่จะต้องติดตามก็อย่างที่บอกก็คือจะมีการประชุมของกลุ่ม G7 นะก็จะมีรัฐมนตรีคลังแล้วก็ประธานของธนาคารกลางของกลุ่ม G7 เนี่ยเข้าร่วมประชุมก็เดี๋ยวคงต้องดูกันว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหรือเปล่านะฮะหลังจากที่ ประชุมกันแล้วนะซึ่งถ้าเกิดว่ามีมาตรการอะไรออกมาเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ทองเนี่ยปรับตัวขึ้นนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะส่วนสถานการณ์ในเรื่องของ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็ยังคงต้องติดตามกันต่อนะเพราะว่า ตัวเลขมันยังเพิ่มขึ้นอยู่นะฮะโดยเฉพาะอย่างที่บอกตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตที่อยู่นอกประเทศจีนเนี่ยมันยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ ทำให้สถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าทองคำยังเป็นอะไรที่นักลงทุนยัง เข้ามาซื้อในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นราคาก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาถึงแม้ว่าอาจจะมีความผันผวนนะอยู่บ้างนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอแรงขายทำให้ราคามันปรับตัวลงมา แรงก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าราคายังมีโอกาสที่จะขึ้นมาได้อยู่นะฮะ ส่วนตัว Gold Online Future นะฮะซีรีส์ S20 นะฮะล่าสุดอยู่แถวๆ 1,599.60 นะฮะติดลบ 13.70 วันนี้ก็ขึ้นไปทำไฮแถวๆ 1,611.40 นะตอนนี้ก็ย่อลงมาเล็กน้อย นะครับส่วนตัว Gold Future นะซีรีส์ J20 ล่าสุดก็อยู่ 4,040 บาท ลบอยู่ 90 บาทนะฮะก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นมามากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าราคาทองโลกก็ยังฟื้นตัวขึ้นมาแบบยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าทองโลกจะกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,600 เหรียญได้ไหม ถ้ายืนเหนือ 1,600 เหรียญได้อีกรอบก็น่าจะวิ่งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวแบบชัดเจนนะเพราะฉะนั้นในแง่ของกลยุทธ์เราก็เลยแนะนำให้รอไปก่อนนะฮะทั้งตัว Gold Online Future แล้วก็ Gold Future ส่วนใครที่จะเก็งกำไรก็ช่วงนี้แนะนำให้ดูแลพอร์ตตัวเองดีๆก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนเวลาเที่ยงคืนถึงตี 3เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ราคาทองโลกแกว่งค่อนข้างแรงใครที่เข้ามาเก็งกำไรก็ อย่าลืมติดตามอย่างใกล้ชิดกันแล้วกันนะในช่วงนี้แล้วก็เผื่อในเรื่องของเงินหลักประกันเอาไว้ด้วยนะฮะก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้สำหรับนักลงทุนในช่วงนี้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะสำหรับการถ่ายทอดสดในเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะเย็นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ